จ้า
ป๊าด อย่าว่าหมกหนึ่งเถอะเฮ้ย นี่เด้อป่าเด้อผลงานจ้า ผลงานน้องเอิญเพื่อนสาวคุณนาอู้ยได้หลายหมกเลยพี่น้อง บรรยากาศยามแลงนะคะ มาตึกปลาซิวค่ะ หาหมกแลงกินแลงข้าวแลง ช่วงโควิดพี่น้อง กับสาวเอิญเอิญเพื่อนสาวบันเดือ โยก โอ้ย แตกพักๆโอ้ยถือโทรศัพท์กูน้ำ
เดี๋ยวก็ได้หมก
ไม่โมกค่ะคาสะดุ้งกับเคคือคนเนี่ยละจ้า
คนกระโชกโชนขาสะดุ้งกระโชกโชนนะจ้า หนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์หนึ่งอำเภอหนึ่งบ้านจ้า
อุ้ยบังเนี่ย
กระเตาะกระตาบบุถือมาเนาะ
พุ่นน่ะเสียงปลาบ่อน น้ำใสใจจริงนี่ล่ะเขาว่า สาวนครเดือของเฮา สาวเอิญยกปลาซิวไปหมกยามแลง เอายก โอ้ย บาทนี่ มาพูดมาพูดเถอะเฮ้ย
ในบ้านน่ะเป็นมกกูเด้อแม่
ในบาทเราเป็นหมกเด้อพ่อแม่พี่น้อง หาใส่ได้ค่ะช่วงโควิด บ่หากินก็อดตายค่ะช่วงนี้
จอบ เดี๋ยวนะจ๊ะ
โอ้ยเต้นออกหมดแล้วเต้นออกหมดแล้ว พ่อแม่พี่น้อง โอ้ยเสียอ่อนเนี่ย จังหน่อยก็สิลงปลาหางละจ้า
ก็พอได้หมก
บาทละหมกพุ่นละเฮ้ย
เดี๋ยวมาให้เรา
อื
อืม
ม
บ่เห็นหุ่งแล้วกู ติดที่ไอ้
เออ
แล้วอยู่บ้านได้ปะเนี่ย เอ้า
บรรยากาศมาตึกปลาซิวจ้า บังเนี่ย เสียงปลาบอน ช่วงโควิดพี่น้อง กับสาวเอิญเอิญเพื่อนสาวบันเดือ โยก โอ้ย แตกพักๆโอ้ยถือโทรศัพท์กู นะ ค่ะค่ะสะดุ้งกับเคทุกคนนั่นล่ะจ้า เอายก โอ้ยบาทนี่ มาโพดมาโพดเถอะเฮ้ย บาทละเป็นหมกเด้อพ่อแม่พี่น้องหาใส่ พี่น้องลมฝนมาแล้วจ้า อึมครึมมาแล้วเด้อ เมืองสกลฝนสิตกจ้ากำลังตึกปลาซิว กำลังสิได้ฝนบัดห่ำแต่ว่าก็ได้หลายหมกและล่ะมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินและล่ะก็สิไปฝากอาจารย์หั่นล่ะจ้าอาจารย์สัญญาละมักหมกปลา เออเบิ่งพุ่นน่ะโอ้ยลมพุ่นน่ะพ่อแม่เอ้ยเขากำลังตากคงตากข้าวกันเนาะ
ฝากเพื่อนเพื่อนกดติดตามช่องกระเทยลูกอีสานด้วยนะคะ
เก็บบ่ทันอีหลีล่ะเฮ้ย
กดติดตาม
พุ่นน่ะโอ้
กดกระดิ่ง
ยเสียงลมน่ะ
แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆทั้งหมด
โอ้ยสิได้ลงปลาหางเด้อบัดนี้ฝน
ขอบคุณที่ติดตามค่ะ
ตกมาแล้วก็สิได้ลงปลาหางแล้วปลาก็สิลงล่ะ โอ้ยลมฝนมาก็ทรงอยากเงียบแล้วบัดนี้
ลมแห้งจ้าบ่เห็นรถปลา
มันอึมครึมเนาะเฮ้ยวังหันน่ะพอเห็นโต พุ่นน่ะปลาก็ยิบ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 อยู่พี่น้องโอ้ยพุ่นน่ะ สิให้เบิ่งเด้อ อืม
มีจัดบัดนี้
มิดจัดแล้วลมฝนมาก็พอได้เก็บอยู่ บาทละฝ้าย นี่เด้อป่าเด้อผลงานจ้า ผลงานน้องเอิญเพื่อนสาวพุ่นน่ะอู้ยได้หลายหมกเลยพี่น้อง เพิ่นแม่นได้เป็นโลกบัดนี้ เกือบเป็นโลพุ่นล่ะ อายกสวยๆก่อนลงปลาหางจ้า ปลาก็บ่เห็นลอยมาแล้วเพราะว่าบ่เห็นแล้ว ลม ลมมาสั่งมาลา ป๊าด อย่าว่าหมกหนึ่งเถอะเฮ้ย